สำหรับแผนที่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทวนนิดนึงเนาะ สำหรับท่านที่จะไปเที่ยวที่ดอยแม่สลองนะครับ เริ่มต้นจากจุดเดิมเลยคือตัวจังหวัดเชียงรายนะครับ บริเวณนี้ นะครับ เราตรงมา จากจุดนี้ ปุ๊บ จากจุดนี้นะครับ วิ่งมาตามถนนหลวงหมายเลข1ขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึงแยก ตรงนี้โรงพยาบาลแม่จันนะครับ เลยแม่จันมานิดนึง เลยโรงพยาบาลแม่จันมานิดนึง ระยะทางก็ประมาณ 35.9 36 โลครับ ตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเนาะ เลี้ยวซ้ายจากตรงนี้ขึ้นไปเลย พอเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะเป็นถนนหลวงหมายเลข 1089 นะครับ 1089 จะเป็นเส้นถนนแม่จันฝางครับ เส้นนี้จะออกไปที่ฝางได้ ก็จะวิ่งตามถนน ตัวเนี้ยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วก็ปกติเนี่ยเราจะมาถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นสามแยกกิวสไตล์นะครับ จะมีด่านตำรวจอยู่ ด่านกิวสไตล์ตรงนี้ แล้วเราก็จะขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเป็นพระบรมธาตุนะครับ แล้วก็ไร่ชาแม่สลอง 101 แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ตาม GPS มาจะไปพักหรือจะไปเที่ยวที่ไร่ชา 101 เนี่ย บางคนบางท่าน GPS จะนำทางมาแหละ พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ขึ้นทางเส้นนี้เลยปุ๊บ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 ทางเส้นนี้นะครับเป็นทางที่ใกล้อย่างที่ผมเกริ่นไปบนคลิปนะครับเนาะตรงเนี้ยใกล้มากเลย ระยะทางอยู่ที่ปุ๊บ มาจนถึงจุดนี้ 7.8 กิโลหรือประมาณ 8 กิโลเท่านั้นเอง ใช้เวลาก็ประมาณนะครับ 16 นาที หรือในคลิปเนี่ยผมไม่ได้ตัดเลยใช้เวลาจริงเลยเดี๋ยวลองติดตามชมดูก็ได้ จะเป็นทางที่ใกล้ครับตรงเนี้ย ผมยืนยันเลยว่าใกล้ใกล้มาก แต่ทางเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายถนนแคบครับ อันตรายเวลามีรถสวนกันเนี่ยจะยากเลย ก็อยากแนะนำถ้าเลี่ยงได้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ยังไม่อยากให้ใช้เส้นนี้นะครับเนาะใช้เป็นเส้นเดิมดีกว่าสามแยกกิวสไตล์ขึ้นมา หรือว่าขึ้นมาจากตรงนี้ก็ได้ ผ่านไร่ชาฉุยฟงนะครับ ขึ้นมาที่ไร่ชา 101 ถือว่าเป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ วันที่เราไม่ได้มีอะไรเร่งด่วนก็เที่ยวตามทางไปเรื่อยๆดีกว่าครับ ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางตรงนี้ไปดีกว่าเนาะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะอันตรายจริงๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ติดตามดูกันในคลิปเลยเนาะว่าเส้นทางจริงเป็นยังไงย้ำอีกทีนึงว่าในคลิปเนี่ยผมไม่ได้ตัดนะครับผมก็เป็นระยะทางจริงๆ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางตามที่ ในคลิปเลยนะครับผม เอาละครับผมมาลองชิมทางกันเลยดีกว่า จากตำแหน่งตรงนี้นะครับ จุดเลี้ยวที่ให้เลี้ยวครับ เราเลี้ยวขวาไป ตรงนี้เลย ป้ายบอกทางเยอะแยะ รวมไปถึงป้ายเตือนนะครับ <laughs> เส้นทางค่อนข้างอันตราย จริงๆแล้วทางเนี่ย ผมก็ใช้มา บ่อยพอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวผมเองใช้รถมอเตอร์ไซค์เนาะ แล้วก็มีกำลังที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่สำหรับทางขึ้นดอยขึ้นเขาอย่างนี้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆ อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดหรือว่า มือใหม่อะไรเงี้ยก็ มาสำรวจทางให้นะพอเป็นแนวทางเนาะ จริงๆแล้วผมเห็นหลายคันมากเลยอ่ะที่เป็นป้ายทะเบียนต่างจังหวัดนะครับ ส่วนใหญ่เป็นรถยนต์เนาะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าตั้งใจมาหรือว่า <laughs> ตาม GPS มานะครับ หลงมาเนาะ เพราะว่าผม คิดว่าทางเนี่ยมัน อันตรายนะ มันอันตรายพอสมควรเลย ตามโค้งตามทางเนี่ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นรถ มาเนี่ย แล้วก็มีธงแดงปักไว้อะบอกเตือนตลอดเลยเนี่ยครับ เป็นธงสีแดงอย่างเงี้ย ตามโค้งตามทาง แล้วก็โค้งเนี่ยจะเป็นโค้งที่โค้งแล้วก็ขึ้นต่อเนื่องเลยครับ คือขึ้นดอยจริงๆเลย ขึ้นอย่างเดียวเลย ขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้น <laughs> ประกอบกับทางค่อนข้างแคบด้วยนะครับ จริงๆแล้วตรงเนี้ยเขาทำใหม่แล้วนะ ที่ผมมาแรกๆเนี่ยตรงเนี้ยยังไม่ลาดปูนอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ลาดละลาดเสร็จแล้วแหละ แล้วก็ เริ่มมี ร่องรอยของการใช้งาน <laughs> พูดตรงๆก็คือเริ่มผุเริ่มพังไปแล้วนะครับ ถ้าถามถึงเรื่องบรรยากาศเนี่ย ไม่เถียงเลยว่าบรรยากาศสวยมาก สองข้างทางเนี่ยถ้าเกิดหันไปดูนะครับ หันไปมองได้ทางซ้ายมือเนี่ย สวยครับ โอ้ อย่างรถคันนี้ครับ ป้ายทะเบียนเบตงเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เขาเคยมาแล้วประจำหรือเปล่า แต่ผมช่วงฤดูท่องเที่ยวแบบนี้ครับ ผมเห็นรถป้ายต่างจังหวัดขึ้นมาเยอะนะครับ ปกติแล้วเส้นเนี่ยจะเงียบมากครับ เงียบถึงเงียบที่สุดเลย รถจะไม่ค่อยมีเลย บางทีก็คันเดียวเลยก็มี <laughs> แต่เส้นทางเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนนี่นะน่าจะ มีเสียวๆบ้างเพราะไม่มีไฟเลยนะครับ ไม่มีไฟกิ่งทางบอก โอ้ตรงนี้เป็นจุดเปิดนะครับ เห็นวิวทั้งสองข้างทางเลย รถสวนลงมาเป็น ระยะระยะ จริงๆถ้าเป็น ปกตินะรถไม่สวนรถไม่เยอะขนาดนี้นะครับในช่วงเนี้ยช่วงฤดูท่องเที่ยวนะจะเห็นรถเยอะหน่อย แล้วประกอบกับผมเห็นชาวบ้าน ต่อเติมสร้างบ้านกันด้วยครับช่วงนี้จะมีรถขนของรถอะไรกันเยอะพอสมควร แต่ทางนี้ใกล้สะดวกสบายสะดวกดีครับสำหรับคนที่วิ่งประจำหรือว่ามีเหตุจำเป็นจริงๆที่ต้อง วิ่งขึ้นหรือวิ่งลงโดยใช้ระยะที่แบบสั้นๆเวลาจำกัด เนี่ยครับอันนี้ก็ซ่อมแซมผิวถนน ทำให้ตรงโค้งเนี่ยมันกว้างขึ้นหน่อยเวลารถสวนกันตรงโค้งเนาะ ก็จะได้ ระยะอีกนิดนึง ตรงนี้เป็นทางแยกนะครับถ้าเราเลี้ยวทางขวาเนี่ยจะเข้าหมู่บ้านเนาะ เราไม่ไปรบกวนเขาละมาทางซ้ายนี่จะเป็น ถนนเลี่ยงหมู่บ้าน <laughs> ออกทางซ้ายนะครับก็คือว่าจะผ่านตรงจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านออกมาแล้วก็ ผ่านไปเลยดีกว่าเราไม่เข้าไปรบกวนเขาละในหมู่บ้านนะ
Scrolling down the screen, so much we're missing.
อย่างที่เห็นนะครับข้างหน้าผมเนี่ยแค่รถกระบะคันนึงเนี่ยก็จะเต็มถนนอยู่แล้ว นึกสภาพถ้าเกิดว่ามีรถสวนมาเนี่ย ไม่ง่าย <laughs> และรถที่มาจากด้านบนเนี่ย ชะลอความเร็วค่อนข้างลำบากนะเพราะเป็นทางชัน
Care too much for that. I don't care too much for that. No, no, no. Use acquisition.
ออกตรงสามแยกตรงนี้ครับตรงนี้เลยชื่อว่าหมู่บ้านอาแบนะครับเนาะเป็นชื่อของหมู่บ้านชาวเขานะครับชื่อก็จะ ฟังดูไม่คุ้นหูเท่าไหร่
But I am gifted too. So what are we gonna do? I don't care too much for that. I don't care too much for that. I don't care too much for that. No, no, no. I don't care too much for that.
ถ้าพูดถึงเรื่อง ผิวถนนนะครับก็ เป็นลาดปูนหมดละแหละตอนเนี้ยก็ดีหน่อยดีกว่าเมื่อก่อนหน่อย
I don't care too much.
That. I don't care too much.
นี่น่าจะเป็นอะไรเอ่ย <laughs> สาธารณสุขหรือโรงเรียนอยู่ติดกันนะครับสาธารณสุขแล้วก็โรงเรียนครับ วิวแน่นอนละครับถ้าเกิดว่าขับขี่รถขึ้นมาบนดอยบนภูเขาเนาะยิ่งสูงวิวก็ยิ่งสวยครับ <laughs> แต่อย่ามัวเพลิดเพลินไปกับวิวที่สวยๆนะ ให้เรามองทางข้างหน้าไว้บ้าง
Filling up a book with our stories. Maybe we could reminisce later. Wrote down every detail that I could recall. Put them all down on paper. But I'm running out of room. This is over too.
ช่วงนี้ช่วงหนาวนะครับ เรายังไม่เข้าแล้งป่าไม้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ครับ เขียวไปหมดทั้งสองข้างทางเลย ตรงไหนที่เป็นจุดเปิดพอไม่มีต้นไม้บางปุ๊บนี่ก็โอ้โห เราอยู่บนดอยบนเขาเลยนะเนี่ย <laughs> มองลงไปข้างล่างนี้สูงเลยครับผม ตอนนี้ก็ยังเป็นทางขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นอย่างเดียวเลย โอ้โห มีรถตู้ด้วย ต้องใช้ความชำนาญค่อนข้างสูงนะครับ รถวิ่งเปล่าผมว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดมีแขกเต็มรถเนี่ย
Writing in the margins as fast as I can.
<sighs> อยากให้เลี่ยงมากกว่าเนาะ <laughs> ไม่ประมาทไว้ก่อนนะครับ
Footnotes scribbled at the bottom. I really thought I knew our story so well. I didn't think that we would have a problem, but I'm running out of room. This is over too soon, and I don't know what else I can do. I'm on the last page now, but it don't feel like the end. It's a cliffhanger, and I'm hanging off the edge. So if this is my conclusion, excuse all my confusion. I just can't believe I'm losing you again. On the last page we read.
จริงๆเส้นทางนี้มันก็ใกล้ดีนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีจุดสนใจอะไรมากมายสักเท่าไหร่ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีใครเผลอหลงขึ้นมาจริงๆก็ยึดตัวถนนเส้นหลักไว้นะครับเนาะที่เราขึ้นมาไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตรงอย่างเดียวเลย ตรงกับเส้นหลักเราเลย ก็จะไปทะลุออกตรงถนนของแม่สลองแหละ บ้านสันติคีรีเลี้ยวขวาอีกนิดนึงก็จะลงไปถึงไร่ชา 101 นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นไปทางพระธาตุ
Like the end, it's a cliffhanger, and I'm hanging off the edge.
ขึ้นไปที่ตลาด
So if this is my conclusion, excuse all my confusion. I just can't believe I'm losing you again.
ช่วงนี้ อากาศที่เชียงรายอากาศดี นะ
On the last Page we read.
ท้องฟ้าเปิดมีแดดแต่ว่า ไม่ร้อนนะครับ เย็นๆ ขึ้นมายอดดอยก็ยังสัมผัสอากาศหนาวได้อยู่ เพราะว่าช่วงที่แล้วเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฝนตกไปตกหนักเลยทีเดียว 2-3 วันติดกัน หลังจากฝนตกเสร็จปุ๊บก็ อุณหภูมิลดลงมา 2-3 องศานะครับ ตามประกาศที่กรมอุตุเขาประกาศออกมา แต่รู้สึกสัมผัสจริงนี่โอ้โหทำไมมัน กลับมาเย็น หนาวมากเลย
It's been a long week, dead on my feet, I'm in it deep. Could use a break, some time away, go out and play. Let's go play. So come on and get ready, come on and get ready. And get up, let's go have some fun, yeah, live it up. Put your heels on, red lipstick, let your hair down, raise your glass to a girl's night out.
รถคันนี้เจอเมื่อต้นคลิปนะครับที่เรา ยืนอยู่ข้างล่างตอนนี้ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนี่จะถึงแล้ว น่าจะวิ่งประจำนะครับเป็นของส่งประจำรู้เส้นทางชำนาญเส้นทางดี
Dance floor is jumping, music is pumping, let's get into something. So line up Patron, let the good times roll. Ready, set, go. So come on and get ready, come on and get ready. And get up, let's go have some fun, yeah, live it up. Put your heels on, red lipstick, let your hair down, raise your glass to a girl's night out. Giddy up, call all your friends, can't get enough.
ตรงนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านนะหมู่บ้านที่ก่อน จะถึงถนนเส้นหลักละ เราใกล้จะถึงละ เดี๋ยวถ้าเราไปบรรจบกับถนนเส้นหลักนะครับจะเป็นตรงสามแยก แล้วก็เป็นทางโค้งด้วยใช้ความระมัดระวัง ถ้าเรา ติดทางซ้ายเนาะก็คือตรงขึ้นไปเนี่ย จะไปที่พระธาตุสันติคีรีนะครับ แล้วก็ไปที่ตลาด ดอยแม่สลองไปจุดสูงสุดตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปทางไร่ชานะครับไร่ชา 101 ตรงนี้ก็เหมือนเป็นทางลัดสำหรับรับส่งขึ้นไร่ชานะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมอยากให้เลี่ยงมากกว่าเนาะโอเคครับแล้วมาถึงตรงนี้ละ สามแยกตรงนี้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีข้อสงสัยติชมยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยชี้แนะช่วยนำทางผมด้วยนะ <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Going out tonight, feeling right, the night is still young.